หวยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาล กิจกรรมเสี่ยงโชคที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน ลุ้นรางวัลลุ้นหวยกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ละคนก็มีเลขเด็ดในดวงใจที่ได้มาจากแหล่งต่างๆ หรือทำนายจากความฝัน หรือเหตุการณ์แปลกๆ ที่ได้ยินได้ฟังมา แต่ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนมีเลขเด็ดได้ทุกงวด ซื้อหวยทุกงวด ซื้อมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยถูกรางวัลกับเขาสักครั้ง ผิดกับบางคนที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยซ้ำ แต่กลับตกเป็นข่าวถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบงงๆ แล้ววันนี้เรามี4พระคาถาปลดล็อกโชคลาภสำหรับคนไม่เคยถูกหวย ไม่มีโชคเรื่องการเสี่ยงดวง เริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานดวง ปรับดวงให้มีโชคลาภด้านการเสี่ยงดวง เพื่อให้คุณนั้นได้มีโชคลาภในด้านนี้ 1. คาถามหาลาภ ปรับพื้นดวงให้มีโชคลาภ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ 2. คาถาฝันเห็นลาภ เห็นเลขเด็ด ฝันได้เลข มะอาอุ สีวังอุจุตตัง พระอรหัง จุติโลกัง อิทังยะ ทิระสังคังจุติ จุติ 3. คาถาเสกเงิน ท่องคาถาใส่เงิน9วัน ก่อนนำไปซื้อหวย มิเตพาหุหะติ อุอากะสะ 4. คาถาถูกหวย ท่องคาถาก่อนหวยออก3วัน อุเยอะเย อุอากะสะ คำเตือนไม่แนะนำให้จดจ่อหรือเครียดกับการเสี่ยงโชค เอาพอได้ลุ้นสนุกสนุก ทำจิตใจให้สบาย ยิ้มบ้าง หัวเราะบ้าง มีเวลาเข้าวัดทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา ให้จิตใจร่มเย็นเป็นสุข เพราะจากคำบอกเล่าจากปากคนที่ผ่านการถูกหวยรางวัลใหญ่มาแล้ว มักบอกตามๆกันว่า ถูกหวยรวยเบอร์ มักจะเกิดจากความไม่ตั้งใจ งวดนี้ลองไม่ตั้งใจซื้อดูบ้าง แล้วตั้งใจทำเรื่องดีๆ ให้จิตใจเราสบาย มีความสุข แล้วมาลุ้นกันว่า งวดนี้จะมีดวงกับเขาไหม สำหรับการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนรับทรัพย์ในวันหวยออก 1. เก็บกวาดบ้านให้เป็นระเบียบสะอาด บ้านที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย โล่งโปร่งสบาย จะดึงดูดพลัง เรียกโชคลาภ เงินทองเข้ามาสู่บ้าน ซึ่งเริ่มได้ตั้งแต่ประตูหน้าบ้านที่ต้องเปิดโล่ง เพื่อให้ลมเย็นสามารถพัดเข้าสู่ตัวบ้านได้สะดวก เพราะคนโบราณเชื่อกันว่า ประตูบ้านหรือด่านแรกที่จะเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ถ้าประตูบ้านมีสิ่งของกีดขวางเกะกะอยู่ ก็จะทำให้โชคลาภเงินทองไหลเข้าบ้านไม่สะดวก ควรเปิดประตู หน้าต่าง ในช่วงเช้า เพื่อรับพลังงานธรรมชาติ และเคลียร์พลังงานไม่ดีที่สะสมอยู่ในบ้านออกไป เมื่อมีลมจากภายนอก พัดเข้าสู่ตัวบ้าน อากาศในบ้านก็จะสดชื่น เย็นสบายลง ซึ่งในทางฮวงจุ้ย เชื่อกันว่ากระแสลมที่พัดเข้าบ้าน จะเอาเงินทองโชคลาภเข้ามาพร้อมกัน 2. ล้างจานหลังทานอาหารทุกครั้ง นอกจากสง่าราศีจากตัวคนที่ถูกหวยรวยเบอร์แล้ว ที่อยู่อาศัยก็ต้องมีสง่าราศีไม่สกปรก หรือเป็นแหล่งที่อยู่ของมดหรือแมลงสาบ การถือเคล็ดล้างจานทุกครั้งหลังทานอาหารจึงเป็นทั้งการฝึกวินัย ความรับผิดชอบให้ตัวเอง และยังเป็นการส่งเสริมสง่าราศีให้บ้านอีกด้วย ห้ามวางทิ้งไว้เป็นภาระคนอื่น หรือปล่อยทิ้งไว้จนขึ้นบูดขึ้นรา เพราะจะกลายเป็นโรงอาหารของสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ อย่างมด หนู แมลงสาบ ตามมาด้วยเชื้อโรคต่างๆ ที่จะตามมาส่งผลให้บ้านหมดสง่าราศี 3. สวมใส่เสื้อผ้าสะอาดดูดี และห้ามใส่เสื้อผ้าขาด อีกหนึ่งเคล็ดลับที่บอกเลยว่าสำคัญมาก นั่นก็คือการแต่งตัวนั่นเอง วันหวยออกเราจะใส่เสื้อผ้าขาดไม่ได้ เพื่อเป็นการต้อนรับโชคลาภ เรียกทรัพย์รับสิ่งดีๆ การแต่งตัวที่ดีจึงเหมาะกับวันเสี่ยงโชค แอบบอกเคล็ดลับอีกอย่างก็คือ การใส่สีมงคล เสริมดวงสำหรับวันนั้น บอกเลยว่าเสื้อมงคลเรียกทรัพย์มีอยู่จริง ใครอยากถูกหวยแนะนำว่าต้องลอง 4. ห้ามพูดคำหยาบในวันหวยออก คิดดีพูดดีเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดี เชื่อกันว่าคนที่พูดคำหยาบในวันที่ต้องเสี่ยงโชคแบบนี้ ถือเป็นการขัดลาภนั่นเอง ใครอยากถูกหวยรวยเลข ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ ยิ่งเป็นวันหวยออกแล้วด้วย พูดเลยว่าตื่นเช้ามาทำตัวให้สดใสเข้าไว้ คิดบวกให้สุด แล้วบอกกับตัวเองว่าเราจะโชคดี ใครจะทักว่าอะไร ก็ยิ้มแย้มไว้ก่อน อย่างน้อยอารมณ์ดีเข้าไว้ จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่เป็นไร 5. ไฟฟ้าหรือท่อน้ำเสียให้รีบซ่อม บ้านใครที่มีน้ำรั่วไหลอยู่ต้องรีบตรวจเช็คให้ดีเคยได้ยินไหมความเชื่อที่ว่าการมีก๊อกน้ำรั่วไหลภายในบ้านก็เปรียบเหมือนเงินรั่วไหลออกจากกระเป๋าเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างภายในบ้านก็เช่นกันหากเราปล่อยไฟที่เสียให้ดับว่ากันว่าชีวิตจะมืดมนมองไม่เห็นหนทางของโชคลาภรู้แบบนี้แล้วต้องรีบซ่อมด่วน 6. ซื้อลอตเตอรี่กับคนขายอารมณ์ดี แน่นอนว่าจะเลือกซื้อหวยทั้งทีต้องมองหาแม่ค้าพ่อค้าแผงลอตเตอรี่ที่อารมณ์ดีเชิญชวนให้เราอยากซื้อขายด้วยจริงไหมเล็งเลขไหนไว้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนเลยหรือใครที่มองหาแล้วแอบมีเลขที่โดนใจก็จัดไปอย่าให้เสียที่สำคัญหากเลขงวดนี้ซื้อแล้วยังไม่ถูกอย่าเพิ่งต่อว่ากันชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ 7. เก็บสลากกินแบ่งให้ดีอย่าให้ยับหรือขาด ใครที่ได้เลขถูกใจแล้วบอกเลยว่าต้องรักษาให้ดีพยายามเก็บรักษาอย่าให้ขาดหรือยับเพื่อถึงเวลาถูกมาแล้วจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดภายในที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อลงลายลักษณ์อักษรไว้ที่หลังลอตเตอรี่ด้วยเพราะถ้าถูกรางวัลที่1ขึ้นมาจะได้มั่นใจว่าเป็นของเราอย่างแน่นอน 8. ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขาดไม่ได้เลยสำหรับข้อนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญที่สุดวันหวยออกทั้งทีสายมูยืนหนึ่งก็ต้องไม่พลาดใครใครไหว้ไหว้ใครใครบนบนอยากมูกับเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ตามแต่ที่เรานับถือก็จัดไปแต่บอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของดวงและความเชื่อนะคะจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็แล้วแต่บุญที่ทำกันมาที่สำคัญหากประสบความสำเร็จได้ตามคำขอแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนหรือทำบุญอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ4คาถาสั้นๆและเคล็ดลับการเตรียมตัวก่อนหวยออกที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ทำตามกันได้ไม่ยากเลยที่สำคัญต้องใช้วิจารณญาณและความเชื่อของแต่ละคนนะคะต้องบอกเลยว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของดวงคำพูดที่ว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้มีอยู่จริงเอาเป็นว่าดวงใครดวงมันใครซื้อหวยแล้วยังไม่ถูกงวดนี้ก็ไม่เป็นไรยังมีงวดหน้าให้สู้ต่อไปถือคติชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอต้องมีสักงวดที่เป็นของเราค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ